เรียนท่านคณะกรรมการ ท่านคณาจารย์ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน อยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่ร่วมกับมิตรให้ระวังวาจา เมื่อสนทนาให้มีสติ อย่าเอาแต่ตำหนิคนรอบข้าง คำกล่าวของธรรมวิชาภิกษุณีสะท้อนให้เห็นว่า สติและคำพูดมีความสัมพันธ์กันอย่างยิ่งในการสื่อสารของมนุษย์ คำพูดเปรียบเสมือนดาบสองคม เพราะพูดดีย่อมสร้างมิตร พูดไม่คิดย่อมสร้างศัตรู การสื่อสารด้วยสติปัญญาจึงเป็นกลไกในการพัฒนาสันติภาพของโลก การสื่อสารเป็นบันไดขั้นแรกที่จะสร้างมนุษยสัมพันธ์อันดีของมนุษย์ พูดจาจับใจย่อมสร้างไมตรี และใช้ไมตรีนี้ร่วมกันพัฒนาชาติบ้านเมืองผสานพลังสู่การพัฒนาเพื่อสันติภาพโลก รถมาแล่นไปได้ เพราะมีลิ่มสลักคอยตรึงส่วนประกอบต่างๆของรถมาเข้าด้วยกันฉันใด คนในสังคมก็ฉันนั้น วาจาทำหน้าที่เป็นกาวใจ เชื่อมประสานคนทั้งหลายเข้าไว้ด้วยกัน มนุษย์จึงควรสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ด้วยการใช้สติปัญญาสี่ประการ ดังนี้ หนึ่ง ฟังอย่างตั้งใจ การรับฟังเป็นพื้นฐานของการสื่อสารที่ดี เปรียบเสมือนมือที่เปิดประตูรับแสงสว่างแห่งความเฉลียวฉลาด ด้วยการใช้สติปัญญารับฟังอย่างลึกซึ้ง วิเคราะห์ปัญหาสู่วาจาและภาษากายในการสร้างสัมพันธ์อันดี ที่จะเปลี่ยนแปลงจากไมตรีจิตเป็นการผูกมิตรต่อผู้อื่นได้ สอง พูดอย่างตรงไปตรงมา คำพูดเป็นนายกายเป็นบ่าว ดังนั้นเราต้องใช้คำพูดอย่างมีสติ ซื่อสัตย์ในความคิด สุจริตในคำ เน้นย้ำความจริงใจในการสื่อสารต่อตนเอง เมื่อจะสื่อสารสิ่งใดต้องคำนึงในเหตุ ตระหนักในผล ระมัดระวังตน อย่าทำตัวเป็นพาหะสร้างโรคร้าย ทั้งโรคบูลลี่เป็นพิษ หรือโรคชีวิตพูดติดลบ หากเราห่างไกลจากโรคเหล่านี้ ย่อมสร้างสังคมสุภาวะปราศจากความขัดแย้งได้ สาม ใช้ภาษาอย่างเหมาะสม การเลือกใช้ถ้อยคำที่สุภาพและเหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญในการสื่อสาร หากปลูกฝังเรื่องการใช้สติสื่อสาร ผ่านภาษาอย่างถูกต้อง สุภาพ สร้างสรรค์ และเหมาะสมแบบอย่างรากลึกแล้ว ย่อมเป็นรากแก้วสู่ความสงบสุขอันงดงาม สี่ ควบคุมอารมณ์อย่างสร้างสรรค์ ในยุคสมัยที่การสื่อสารและเทคโนโลยีก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเช่นนี้ ภูมิคุ้มกันที่สำคัญที่สุดคือวัคซีนแห่งความมีสติและความอดทน ทุกคนต้องทนให้ได้สามอด คืออดทน อดกลั้น และอดใจ ควบคุมอารมณ์ของตนเองในการสื่อสารด้วยการใช้สติอย่างสร้างสรรค์ ที่จะเป็นเกราะป้องกันปัญหาสู่การพัฒนาเพื่อสันติภาพโลก ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ มีคนมากมายที่คิดจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่มีคนเพียงน้อยนิดที่คิดจะเปลี่ยนแปลงตนเอง วาทะของปราชญ์อันเลื่องชื่อแห่งรัสเซีย ลีโอ ตอลสตอย ที่ทำให้เราต้องฉุกคิดได้ว่า ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนต้องลุกขึ้นมาแสดงพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงโลก เริ่มจากการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ ด้วยการใช้สติปัญญาก่อนคิด ก่อนพูด ก่อนทำ เรียนรู้ที่จะรับฟังเสียงของกันและกัน และเคารพในความเห็นต่าง ที่จะเป็นฟันเฟืองชิ้นสำคัญแห่งการพัฒนา เพื่อสร้างสันติภาพในครอบครัว ชุมชน สังคม และในระดับโลกได้ อย่างยั่งยืน การสื่อสารสร้างสรรค์โลกด้วยสติ สมาธินำปัญญาพาสุขสันต์ รอยถ้อยคำล้ำความคิดมิตรสัมพันธ์ สันติภาพภาพแห่งฝัน พลันเป็นจริง
เตรียมพูด นายเจนวิทย์ บุญสิน สุนทรพจน์หัวข้อ สตินำ